โอเคครับ รถคันนี้นะครับ Toyota Fortuner ตัว V ปี 2014 นะฮะ คันนี้นะครับเป็นสี ขาวมุกเนาะนะครับ เครื่อง 2005 ตัว V ด้วยเกียร์ออโต้ชุดแต่ง TRD นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันก่อนนะครับ คันนี้นะภายในเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะ เบาะหนังสีดำนะ เลขไมล์อยู่ประมาณ 90,000 กว่ากิโลแค่นั้นเองนะครับ รถใหม่มาก เกียร์ออโต้มาพร้อมเครื่องเสียงเล็กๆสักชุดหนึ่งเอาไว้ฟังเพลงนะครับ รถคันนี้เหมาะสำหรับการเป็นรถครอบครัวเนาะนะครับ เหมาะสำหรับการบรรทุกคนเนาะ <laughs> สำหรับการไปเที่ยวไปพักผ่อนได้นะครับ หรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันในครอบครัวได้เลย อยากจะบอกว่าสวยมากคันนี้ เดี๋ยวมาดูล้อแม็กกัน ล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กเวลนะ ล้อแม็กเวลขอบ 20 ด้วยพร้อมกับยางใหม่ สำหรับลูกค้าที่ต้องการรถนะครับนี่Fortuner นะตัว V ปี 2014 ตัวนี้ ใช้เงินดาวน์แค่ 5,000 บาทเท่านั้นเอง ใช้เงินดาวน์แค่ 5,000 บาทนะครับ ตอนนี้ยังไม่ติดจองนะ ใจสอบถามได้ครับ